I don't think we're gonna be too much. We're not we're not far enough. Far enough north? Yeah, we're right on the right on
Here, I'm gonna get a picture.
Skating, skating.
สวัสดีครับ อยู่ที่ New York นะครับ เออ คือ จะบอกว่าวันนี้มันหนาวมาก มากที่สุดตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ แล้วก็เมื่อกี้เข้าไปในเขตเมืองเมืองกว่านี้ ตรงแถวแถวเอ่อ Rockefeller ครับ แต่คนมันเยอะมาก คือถ่ายไม่ไหว เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสกลับไปใหม่ ตอนนี้เดินออกมาแถวถนนเล็กซิงตันนะครับกำลังจะไป Grand Terminal ก็สภาพดีขึ้นมาหน่อย ให้ดูอีกที นี่เนาะ พวกตึกสูงทั้งหลายยังไม่มีโอกาสขึ้นเลยอ่ะ มันไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่าด้วย มันวุ่นวายไปหมด เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจะหาถ่ายให้ดูว่ามันวุ่นขนาดไหน Grand Central Terminal ครับ ก็สถานีรถไฟอ่ะ ไม่มีอะไร ประมาณนี้ตอนนี้อยู่ที่ อาคารเซ็นทรัลเวิลด์เก่าเก่านะครับ ตอนนี้หลังจากที่มันโดนการก่อการร้ายแล้วก็ถล่มไป เขาก็ทำเป็นบ่อน้ำแบบเนี้ยขึ้นมาแทน แล้วก็ขอบของบ่อน้ำก็จารึกชื่อของผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีสองบ่อก็คืออันเนี้ยคืออาคารหนึ่งแล้วก็มีอีกบ่อหนึ่งก็คือสำหรับฐานของอีกอาคารหนึ่งนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ใกล้ๆกัน เขาก็เลยสร้างอาคารอันใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ เดี๋ยวพาไปดู อ่า เห็นอันนี้เปล่าเนี่ย อันนี้เป็นอาคารใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาแทนชื่อ One World Trade Center แทนที่จะสร้างเป็นสองตึกก็เหลือแค่ตึกเดียวแล้ว ก็ วันนี้ ปัญหาของที่เนี่ยตอนนี้ก็คือตอนนี้มันเพิ่งจะประมาณสักยังไม่ห้าโมงเลย แต่มันมืดแล้ว มันมืดไวมากดังนั้นอาจจะ ไม่ค่อยได้พาเที่ยวเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวถ่ายมาฝากครับ ดู One World Trade Center อีกที